ครับสวัสดี FC จอนนี่ตอนย่ำแรงๆนะครับเนาะครับบรรยากาศย่ำแรงๆครับมื้อนี้ครับเฮ็ดกับข้าวให้ลูกน้องกินคือเก่าอีกมื้อนี้ได้เมนูจะเป็นผัดพริกแกงหมูนะครับผัดพริกแกงหมูครับ โดยมีไอ้แน่นนะครับเนาะมาได้ใส่อีกสวัสดีครับนาย
สวัสดีค่ะ
เป็นลูกมือ ยังไงวันนี้ทำอะไรบ้างวะ
เยอะแยะเลย
ฮะ
ตัดหญ้า
ก็
เอาหญ้ามาให้ควาย
อะไรนะ
เอาหญ้ามาให้ควาย
เหรอ ตัดหญ้าด้วยเหรอ
ตัดหญ้า ตัดหญ้าหน้าบ้านใหม่เมื่อเช้าไง
ตัดหญ้าหน้าบ้านใหม่
แล้วก็เอาใส่เข่งใส่รถมาให้ควาย กับพี่แจ็คแจ็คหนองแขวะ
แจกน้องแขวะเนาะ
แนนชอบแขวะ เขาแขวะเหมือนกัน
ถ่ายมึงถ่ายเห็นน้องเขาเอาไหมถ่ายเห็นอยู่เนาะ วันนี้เดี๋ยวพี่ทำกับข้าวอร่อยๆให้ทาน
จ้ะ
ยังไงอยู่กับพี่
ลูกพี่ดีมาก
เหรอ
ใจดีอยู่ หนูชอบพี่แหละหนูถึงมา
เหรอมึงรู้จักพี่นานยังวะ
ตอนคดีที่พี่ไปทำคดีฆ่าที่พี่
คดีฆ่าแล้วที่ไหน
ค่ะที่ว่าพี่ไปสืบหาคนร้ายไงที่พี่จับได้วันนั้นพี่ใส่เสื้อสีดำแขนกุดแล้วใส่กางเกงขาสั้น
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อนั่นไม่กี่ปีดิ4-5 ปี
หนูรู้จักพี่ตั้งแต่ตอนนั้นอะตอนก่อนหน้านี้หนูก็ไม่รู้จักหรอก
ไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะแล้วหนูก็ชอบทรงพี่ตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
เหรอ
แล้วทีนี้พอมันเริ่มมีโซเชียลดังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหนูก็ติดตาม
เหรอ
บอกหนูไม่อยากเจอหรอกตำรวจแบบนี้หนูว้าว
เหรอ พอเป็นไงพอได้เจอแล้วเป็นไง
<laughs> ดี ไม่เหมือนคนอื่น
หมู คนช่วยหน่อย วันนี้จะเป็นเมนู ผัดพริกแกงหมู ผัดพริกแกงหมูครับ ซื้อหมูจากตลาดมา โลนึง นะครับ กระชาย ใบมะกรูดพริกสวนโหระพาถั่ว นะครับโดยมี แนน นักบิน
แนน M79
เฮ้ย ตอนนั้นสมัยนั้นมึงขนกี่เม็ดวะมึงโดนกี่ปี
4,000ค่ะ
ฮะ
4,000
ไปรับมาจากไหน
เชียงรายไปกรุงเทพ
รับจากเชียงราย
ค่ะ
ถ้างานนี้สำเร็จมึงได้เท่าไหร่
15,000
15,000มึงเห็นหน้าไหมมึงเห็นกดกล้องลงนะ
เห็นชัดครับ
15,000มึงลุ้นมึงแค่เงิน 15,000นี่นะ
ค่ะ
โอ้โห แล้วทีนี้ ทำมากี่รอบค่อยเกม
ทำมาเป็นปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแสดงว่ามึงขนยาเข้าประเทศกูนี่มาปีกว่าเลย
ค่ะ ผมไปกรุงเทพ
โอ้โหขนเข้ากรุงเทพนี่แหละมึงทำลายสังคมกูมามากมายเพราะอะไรมึงถึงเกมรู้ไหม
เอาให้เขา
กรรมไหมน้อง มันคือกรรม เพราะว่ามึงทำลายสังคมทำลายเยาวชน ทำลายประเทศชาติยาเสพติดมันคือมันทำลาย ทุกสิ่งทุกอย่างทำลายครอบครัว มึงทำมาเป็นปีเลยเหรอ
ค่ะทำให้เขา
ทำให้เขาขนใช่ไหม
ค่ะ
ไปรับที่ไหนเวลาไปรับ
นัดตาม แถวในเมืองเชียงราย
เขาจะโทรบอกว่าไปเอา
ค่ะ
แล้วมึงขนด้วยรถยนต์หรืออะไร
ขึ้นรถโดยสารขึ้น
เหรอ
รถประจำทางสมบัติทัวร์
ใส่กระเป๋าเนี่ยนะ
ใส่กล่องนม <laughs> แล้วก็ถือถุงหิ้วทุกรอบ
เหรอ
<laughs> ก็ตำรวจก็เขาก็ตรวจแต่ว่าเขาหยิบ ไม่ถูกกล่องที่ใส่ยาใช่ไหม
อืม
รอบอื่นๆน่ะ
อืม
ไอ้รอบที่โดนเนี่ย
อืม
มันจับมันมีประมาณ6กล่องมีน้ำผลไม้3กล่องนม3กล่อง
อืม อืม
แต่มันจับถูกกล่อง
อืม ครับถูก
<laughs> มันจับถูกกล่องที่มียา
อืม
แล้วว่าอะไรนะ อันนี้อะไร นมค่ะ
อืม
เฮ้ยนมทำไมมันแข็งทำไมไม่บีบกล่องไม่ลงวะว่านมเม็ดอยู่ข้างในนั้นนะ หนูก็สั่นแล้วหนูก็ตอบ
อืม อืมเตรียมเลย
เกมเลยเกมที่ขนส่งเชียงราย
เจอข้อหานำพาไหมนำพาเข้าสู่ราชจักรไหมหรือว่าครอบครอง
ไม่ โดนแค่จำหน่ายเดียวครอบครองเพื่อจำหน่าย
จำหน่ายเลยไหม นายเดียวหรือกี่นาย
ครอบครองเพื่อจำหน่ายแต่หน่ายเดียว
เจอเบอร์แบงค์ไหมไม่เจอใช่ไหม
ไม่เจอ
โอ้โหมึงเนี่ยทำลายสังคมทำลายประเทศชาติแล้วโดนเข้าไปอยู่ข้างในกี่ปี
ตัดสิน ตลอดลดเหลือ50แล้วก็ไม่เคยทำความผิดก็เหลือ25แล้วอยู่ทั้งหมด9 ปี 10 เดือน
ตัดสินตลอดเลยเหรอ
ค่ะ
ตลอดชีวิตอยู่ข้างในกี่ปี
ตอน อยู่9 ปี 10 เดือน
9 ปี 10 เดือน ออกมาได้กี่ปีแล้วนี่
ออกมาได้8 ปีนี้
โอ้อันนี้มันคืออดีตใช่ไหมกูเพิ่งว่านึกว่ามึงเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆ
เห็นทรงมันให้
ออกมาได้8 ปีแล้ว
ค่ะ
เลิกยุ่งเกี่ยวแล้ว
เลิกแล้ว
ถ้ามึงไม่เลิกละมึง กูจะเอาลงแม่น้ำมูลเลย
อ๋อนึกว่าจะซื้อให้
ไอ้เหี้ยกูแม่งโคตรเกลียดเลยนะกูบอกให้
นึกว่า
กูแม่งชีวิตทั้งชีวิตตั้งแต่รับราชการตำรวจมาไม่เคยทำความจะสำเร็จคือเรื่องที่จะทำให้คนแม่ง เลิกยา
คิดได้
กูเคยจะทำให้อีหมวยเนี่ยอีหมวยมันเคยแม่งเลิกยาได้สุดท้ายแม่งก็ยังกลับไปหายา สุดท้ายกูก็แม่งไม่สามารถทำอะไรที่มันสำเร็จได้เพราะว่า ยามันยังเยอะอยู่ไง
ค่ะ
ยามันเยอะแล้วอีกอย่าง คนมันยังต้องการเสพ พอต้องการเสพยามันเยอะมันก็เลยวกกลับสู่วงจรเดิมๆถ้าใครเลิกได้นี่พี่โคตรดีใจพร้อมที่จะให้โอกาสอย่างมึงเห็นไหมพอมึงเลิกได้กูให้โอกาสมึง อยากให้คนเป็นคนดีคนหนึ่งดีเนี่ยสังคมจะมีความสุขอีกมากมายนะมึงรู้ไหม
ค่ะ
นี่ ผัดพริกแกงหมูครับนี่คือผัดพริกแกงหมู
ถั่วลงก่อน
เดี๋ยว
ถั่วสุกช้า
เอาตัวลงหน่อย พริกแกงหมู อร่อยอร่อย ปกติมึงเคยทำกับข้าวไหม
ทำค่ะ
ทำใช่ไหม
ค่ะ
แล้วลูก3 คนนี้คนโตอายุเท่าไหร่
25
คนโต25เฮ้ยมึงมีอะไรพูดถึงลูกไหมนี่เขาดูคลิปอยู่มั้งลูกมึงอ่ะ
<laughs> บอกว่าแม่ไม่ได้บ้าอย่างที่ลูกคิด ลูกก็คิดว่าแม่ เพราะหนูเคยพูดกับเขาว่าหนูอยากมาอยู่กับพี่
อ่า
หนูจะมาใครห้ามไม่ได้กูจะมา
อ่า อ่า
กูชอบ
กูชอบของกู
<laughs> แล้วทีนี้ลูกก็นึกว่าบ้าเพ้อฝันอะไรประมาณเนี้ยอ๋อค่ะ
อ๋อกูไม่ได้บ้า
แม่ไม่ได้บ้านะลูก
คือนั่งคุยกันส่วนตัวหลังไมค์เขามีความศรัทธาในความเป็นจอนนี่มากขนาดเขาบอกเลยขนาดพี่จอนนี่มีเรื่องนะพี่จอนนี่เป็นข่าว
คิดถึง
ที่มีกระแสดราม่าพี่จอนนี่มากมายหนูยังเชื่อมั่นในตัวพี่จอนนี่มันพูดอย่างนี้ หนูถึงมาหาพี่มาให้กำลังใจพี่ โชคดีได้เจอพี่นะ
ค่ะ
มึงมานั่งรอตั้งแต่กี่โมงแล้วตั้งแต่เช้ามืดเลยใช่ไหม
เช้าประมาณ6 โมงกว่า7 โมง เดินมาด้วยซ้ำ
โอ้เดินด้วย
เดินมาจาก โรงพยาบาลพิบูล มาถึงสามแยก
เดินมาจากโรงพยาบาลพิบูลมาถึงสามแยก
มาเจอคุณลุงใจดีเขาก็เลยมาส่งให้เขาถามหนูก็ถามว่ารู้จักบ้านนาแกบ้านพี่จอนนี่ไหมคะ อ๋อรู้จักอยู่ เดี๋ยวลุงไปส่งให้ก็ได้ ใกล้ๆนี่เอง
มีอะไรอยากจะฝากถึงเยาวชนที่กำลังหลงผิดไหมเล่าให้น้องๆฟังหน่อยว่าแม่งชีวิตมึงเจออะไรเรื่องราวมาแบบเหี้ยๆแบบนี้เนี่ย
ก็
บอกน้องๆหน่อยพวกที่มันกำลังหลงผิดกำลังตอนนี้มันยังมีขาเสพ และมีพวกขายมีจำหน่ายติดตามพี่และดูคลิปพี่อยู่มึงบอกเลยไปอ่ะ ให้มัน
ขาย
บอกมันให้มันเลิก
ขายก็ไม่รวย
เล่า
ถ้าขายด้วยสูบด้วยเนี่ยเจ๊ง แต่ถ้าไม่สูบขายก็ซวย
อืม
โดนจับมาก็เกม
อืม
ก็คนที่เสพก็เนาะหลอนแวว
อืม
วาว
อืม
ก็ เดี๋ยวก็รั่วหลุด
อืม
แล้วก็จะชอบจะเถียงว่ากูไม่รั่วกูไม่หลุดแต่ที่จริงอะหลุด
อ่า
ก็บางทีก็ คิด ยังไงอะแบบ คุ้มข้าง
อืม
ไม่
เตือนมาหน่อยเตือนมันหน่อยมันกำลังดูอยู่นี่
ครอบรอบข้าง
ถ้ามึง
มีผลกระทบเหมือนหนูกับลูกสาววัย6
อืมอืม
ขวบกับ2 ขวบครึ่ง
อืม
ก็แต่เราไม่ได้ทำให้ลูกเห็นไม่ได้ทำให้เห็นเวลาเสพเวลาอะไรเงี้ยแต่คือบางครั้งภาวะอารมณ์
อืม
คนติดยาเนาะ
อืม
มันอารมณ์มันแปรปรวนง่าย
อืม
ก็มักจะ เสียงดังใส่ลูกอย่างเงี้ย คนอื่นเขาก็เข้าใจว่าเราจะฆ่าลูกจะตีจะ ทำร้ายลูกแต่ที่จริงไม่ใช่แค่เป็นคนเสียงดังด้วย แต่บางครั้งภาวะอารมณ์ที่แบบต้องการยาก็เครียด แล้วก็ตะคอกใส่ลูกก็มี
อืม
ลูกก็ นอยน้ำตาไหล
อืม อืม
งอนว่าทำไมแม่เป็นแบบนี้
เตือนไปเลิกได้เลิกบอกงี้
เลิกได้ก็เลิกค่ะ
เลิกซะไม่ดีหรอก
เพราะว่า นี่ก็ ยาก็มีส่วนทำลายครอบครัวเหมือนกันที่แตกกระเจิงออกมา
มันใช่อยู่แล้วแหละยาเสพติดพี่บอกมึงตลอดกูบอกมาทุกคนกูบอกมาเป็น10 ปีแล้ว
คือสูญเสียคำว่า family สูญเสียหมดเลยคือได้ก็ต้องแยกกับแฟนแยกกับลูกครอบครัวก็แตกแยก
ยาเสพติดนี่นะไม่ทำให้ชีวิตใครดีกูบอกให้เลิกได้คือต้องเลิกเลยนะอย่าไปยุ่ง แม้กระทั่งพวกเสพเนี่ยกูพยายามภาวนาให้พวกน้องๆที่มันเสพยามันเลิกได้มึงเลิกเถอะเพราะตอนนี้มึงรู้ไหมว่าแม่ยาที่มึงสูบมาเป็นเวลาหลายปีมันกำลังกัดสมองมึง เลิกเถอะมันไม่มี หางานทำ ทุกวันนี้ สังคมเขาพร้อมให้โอกาสคนกลับเนื้อกลับตัวดูสิอย่างเงี้ยมันมาอยู่ผมก็ได้ปฏิเสธไล่มันหนีนะถึงแม้ถ้าผมจะรับสมัครคนงานมาอยู่กับผมผมโพสต์เดียวนี่ก็มาสมัครนี่เหมือนผมโพสต์รับสมัครพนักงานร้านจอห์นนี่แซ่ผมเนี่ยก็เห็นมาสมัครเป็น100 200ก็แล้วแต่ผมสามารถคัดพิจารณาได้ว่าผมจะเอากี่คนเอาใครคุณสมบัติยังไง แต่อย่างนี้เนี่ยพอ มาแบบตกทุกข์ได้ยากมาเพราะว่าเขารักและชื่นชมผม มาเพราะมา อยากมาทำงานกับผม ผมก็ให้กำลังใจให้โอกาส หากน้องๆคนไหนเลิกยาได้ สังคมเขาพร้อมให้โอกาสพร้อมให้กำลังใจมากมาย เลิกได้เหรอ เลิกได้เลิกแล้วอย่าไปยุ่งมันเลยพี่จอนนี่ ให้กำลังใจน้องๆทุกคน คนหน่อยคนเอาเติมน้ำหน่อย
น้ำไหมคะ
นี่คือผัดพริกแกงหมู ใส่โหระพาลงหน่อยมันจะได้หอม นี่พริกแกงหมู อยู่นี่กินข้าวให้อิ่มนอนให้หลับนะทำสุขภาพใจให้ดีเมื่อไหร่มีความพร้อมอยากจะกลับไปหาลูกหาครอบครัวก็ไปลามาไหว้เหมือนกับวันแรกที่มึงมาขออยู่
ได้
กูให้โอกาส วันไหนจะไปก็บอกลาพี่แค่นั้นเองนะ พริกแกงหมูครับ วันนี้ทำให้น้องๆชาวฟาร์มและรวมทั้งน้องๆมาแต่ไซอีกได้ทานกัน นี่ครับน่าทานไหมครับ พริกแกงหมูสูตรจอนนี่มือปราบหอมๆ กล้องซูมใกล้ๆนะครับถ่ายใกล้ๆในกล้อง น่าทาน เดี๋ยวชิมก่อน อร่อยไหม อร่อยมาก มายกลงวางบนนี้เลย นะครับ นี่คือกำลังใจที่ผมมีให้กับน้องๆนะครับ ซื้อกับข้าวมาทำให้เขาทานกัน กับข้าวอร่อยอร่อยวันนี้เป็นเมนูพริกแกงหมูวางตรงนี้เลย เดี๋ยวให้พวกเขาได้ทานกันอ่ะพี่เป็นกำลังใจให้นะแนนนะ ขอให้เองเป็นคนดีกลับคืนสู่สังคมดีๆแค่นี้แหละสิ่งที่พี่ต้องการอ่ะฝากยกไปเก็บนะครับเป็นกำลังใจทุกท่านขอทุกท่านที่เห็นคลิปนี้น้องๆที่กำลังหลงผิดอยู่เลิกได้เลิกนะพี่จอนนี่เป็นกำลังใจให้ กับตัวกับใจเป็นคนดีสู่สังคม ถ้าสร้างประโยชน์ให้สังคมไม่ได้ ขอแค่อย่าสร้างปัญหาก็พอ ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทั้งประเทศ ขอเป็นกำลังใจที่ FC ผมที่ติดตามช่องทางของผม ขอให้ทุกท่านร่ำรวยครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ นี่คือพริกแกงหมูจอนนี่มือปราบครับ อร่อยอร่อยยามค่ำคืนเดี๋ยววันหน้าจะมาทำกับข้าวให้ทุกท่านได้ดูอีกนะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ